ว่า
เอามะม่วงสี
มะม่วงสีเหลืองอ่ะคนอื่นแล้วคนอื่น
มีมาไหม
ยังไง อะไรก็ได้คำศัพท์รู้คำศัพท์อะไรบ้าง
ไม่ไม่รู้เลย
白色
เออ
白色的包
ถามเพื่อนได้ถามเพื่อนได้กระซิบถามพี่ก็ได้
黑色的包
อ่ะ黑色的
กระเป๋า
แปลว่า
กระเป๋าสีดำ
เก่งมากครับอ่ะได้สามคนแล้วนะ
อืมเก่งมาก
เออ
白白色的猫
白色的猫แปลว่าอะไรลูก
เออแมวสีขาว
แมวสีขาวเยี่ยมยอดเลย
蓝色的水
蓝色的水แปลว่า
น้ำสีฟ้า
น้ำสีฟ้า อันนี้ก็ได้ ไม้ต้นไม้เมื่อกี้ภาษาจีนว่าไงต้นไม้
ต้นไม้
มู่
เออ
มู่สีอะไร
棕色
หืม 棕色
อ่าไหนพูดไม้สีน้ำตาล จงอะไรลูก
棕色
เตอะ
的棕色
จงเซอเตอะ
棕色的อะไร หมู
มู่
木
เอาใหม่ จงเซอเตอะ
木
เออเก่งมาก